ฉันเหม็นคาวคาวอะไรแถวนี้ เออ กลิ่นนี้ กลิ่นนี้ <laughs> ใช่เลย น้ำปลาก็ไม่เชิง กะปิก็ไม่ใช่ รู้แล้วว่ากลิ่นอะไร กลิ่นนี้ อยู่ดีๆ ก็เหม็น ไม่รู้มันเหม็นหีใครแถวนี้ ก็เห็นคนเดินผ่านไปผ่านมา เลยไม่รู้สิว่าเหม็นหีใคร
ไปเอาออกเฮ็ดหยังล่ะ
บัดเอาออกเฮ็ดหยังซะ อีสัตว์ซั่ว ซั่วๆ ได้อีอันนี้แบบ ซั่วๆ ได้อีอันนี้แบบ เจ้ามึงสิเฮ็ดหาจะแตกเนี่ย เว้ามาแล้วขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ถ้าไปเฮ็ดหาโคตรพ่อโคตรแม่ ไม่ได้คือตรงนั้นหนึ่งนะ ด่ามันแบบนี้แหละ แต่ซั่วเลย กับที่อยู่กูนะ มึงออกไปหาแม่มึงบอก แม่มึงตายบอก มึงเอาออกไป
เอาไปเผยแผ่เฮ็ดหยังล่ะ
เอาไปเผยแผ่หยัง
คันว่ามันบ่ดีนะ
บ่ได้อนุญาตเด้อ มันผิดกฎหมายเด้อ สิบอกให้